วันนี้ตัวเองจะขับรถพาไปไหนอะ
ไปประจวบอยากไปไหม
อ่า ที่เราเคยไปกันใช่ไหม
ใช่ อยากกินอาหารทะเลไหม
เอาสิคะ กินขนมปังไหมคะ
ป้อนนะ
ไอ้ กินอีกไหมคะ อุ๊ย เลิก
อืม
มองทางด้วย
อยู่
มองสนุกอย่างเดียวเลยอะ
ดูอยากป้อนบ้างอะ
เอาได้ขับรถอยู่ค่ะ
แต่ว่าขับข้างเดียวได้นะ เร็ว
เราอะ กินอะไรอยู่ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน เราแวะข้างทางไหมคะ
ฮะ
แวะข้างทางไหมคะ
ใช้ทำไม
ไม่ไหวแล้วค่ะ
จะทำอะไรน้องจะทำอะไร
มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ตกไปเลย
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวขับรถก่อนค่ะขับรถก่อน
พี่ว่าไหมเถอะพี่ไม่ไหว คือไม่รับ ไม่จอดแล้วนะ
ได้ค่ะ ขอ จุ๊บสักทีได้ไหมคะ โอ้ยมีคนเปล่าแล้วแต่ไงไม่มีใครเห็น
หมดเวลาครับ